ฮัลโหลทุกค
ได้ค่ะ
น วันนี้เมย์ก็ยังพาทุกคนนะคะ อยู่ที่คาเฟ่ที่ปัตตานีค่ะ วันนี้นะคะร้านที่เมย์พาไปก็ชื่อน่ำเคียวค่ะ พิกัดของร้านนะคะ ก็อยู่แถวปากซอยโรงเรียนถนนเทศบาล 6 นะคะ แถวชุมชนอานอรูนะคะ เลยคือดาจินอแถวศาลเจ้าแม่ลิมก็เหนียวเข้าไปค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของร้านนะคะ ในบรรยากาศของร้านนี้ก็จะตกแต่งสไตล์จีนเหมือนกัน แต่ว่าใช้อิฐสีน้ำเงินนะคะ หรือสีกรมมาท่าเนี่ยมาตกแต่งร้านนะคะ ซึ่งปัตตานีเนี่ยเขาก็จะมีความแบบ ตกแต่งหรือว่าโซนอาหารหรือว่าที่รองจานอาหารหรือว่ากระดาษเนี่ยทรงเดียวกันหมดเนาะนี่ก็สไตล์จีนๆนะคะ ที่นี่เขาก็จะมี2ชั้นเนาะก็ข้างบนสามารถประชุมได้แต่ขอบอกว่าร้อนค่ะนี่ก็ในห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะจะบอกว่าโถส้วมนี่มีที่กดนี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าที่กดเนี่ยเหมือนญี่ปุ่นเลยค่ะ ผู้หญิงก็ต้องกดอันที่2ก่อนแล้วก็กดหยุดนี้นะคะ ก็เป็นอาหารของร้านเป็นเบเกอรี่ของร้านก็มีติจูเอียะปีจูเอียะนะคะ ตั้งอยู่ด้วยค่ะ แสดงว่าต้องเป็นคนจีนแน่นอนค่ะ ถ้ามีติจูเอียะนะคะ
ได้
ก็ร้านนะคะก็ทำชาวันนี้เมย์สั่งชา อะไรวะชาไต้หวันบุกพ่นไฟอะไรสักอย่างนี่นะคะ เป็น ไอคอนของร้านนะคะนี่ค่ะ ก็อร่อยดีนะคะ หวานพอดีพอดีเลยค่ะ นี่ก็หน้าร้านนะคะน่ำเคียวคาเฟ่ค่ะ นี่ก็สั่งมาเป็นขนมปังกับอันนี้นะคะ นี่เมย์ค่ะทำตามกามินเลยค่ะ